สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ราคานี้ไม่คุ้มตรงไหนครับ เดี๋ยววันนี้จัดราคาพิเศษให้จุกๆไปเลย เอ้ย สบายจริงๆ อ้าว สวัสดีครับ ผมโอ๊ตจาก TOPGEAR AUTO นะครับ ผมวันนี้มีรถหนึ่งคันสวยๆ จะมานำเสนอให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ ราคาเนี่ยตั้งไว้ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท แพงไปสำหรับลูกค้าไหมครับ เดี๋ยวเราจัดโปรพิเศษให้ครับผม เดี๋ยวไปชมกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ก็เป็น Mercedes-Benz E สามร้อย อี นะครับ รุ่น Avantgarde ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้เป็นโฉม Face Lift แล้วนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มจากหน้ากระจังหน้ากันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ตัว Face Lift นะครับที่เปลี่ยนไปเลยมีไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Performance แบบใหม่นะครับ หน้ากระจังแบบใหม่นะครับผมไฟเป็นระบบ แอล อี ดี แบบ Fiber Optic ด้วยนะฮะ มาด้านข้างนะครับ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ เป็นล้อแม็กลายซี่นะครับ สวยๆเลย กระจกมองข้างนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี ในตัวด้วยนะครับ แล้วมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยครับ มากันที่ด้านข้างนะครับ ก็สิ่งที่เพิ่มมาจากรุ่น Facelift นะครับ ก็จะเป็นระบบ Keyless สี่ บานเลยนะฮะ สวยๆนะครับ ด้านข้าง เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันต่อครับ นี่นะครับ มาดูกันที่ส่วนของด้านหลังนะครับ เป็นรุ่น Facelift เนี่ย สิ่งที่เพิ่มมาเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะ มาเป็นท่อคู่แบบโครเมียมด้วยนะครับ แล้วก็ไฟหลังเนี่ยเป็นระบบ แอล อี ดี นะครับ fiber optic สวยงามมากๆ แล้วก็มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับ ภายในเนี่ยจุได้เยอะมากๆนะฮะ มาพร้อมสายชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ห้องโดยสารด้านหน้ากันครับผม มาเริ่มกันที่ส่วนของภายในนะครับ เริ่มจากพวงมาลัยกันเลย ตัว Facelift เนี่ยก็ได้พวงมาลัยแบบใหม่เป็นระบบ Multifunction นะครับ ด้านหลังมาพร้อมก้าน Paddle Shift ทางขวามือของผมก็เป็นเกียร์นะครับ เกียร์ ไนน์ G Tronic นะครับ ทางด้านซ้ายเป็นที่ปัดน้ำฝนแล้วก็ปรับไฟเลี้ยวนะครับผม ในส่วนของด้านข้างมาด้วยเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ พร้อม Memory Seat สามตำแหน่งเป็น Memory ของพวงมาลัยของเบาะนะครับในการขับขี่ด้วย มากันถึงตรงกลางนะครับ สิ่งที่ได้มาใหม่เนี่ยระบบ Touchpad เป็นแบบใหม่แล้วนะครับ ถัดขึ้นมาเป็นระบบแอร์นะครับควบคุม สอง โซน ถัดขึ้นมาเป็นจอกลางนะครับ เป็น Wide Screen Cockpit นะครับ สิบสองจุดสาม นิ้ว สวยงามลงตัวมาก ๆ ครับ มาพร้อมระบบ Navigation System นะครับรองรับระบบ Android Auto Apple CarPlay ด้วยนะฮะครับ แล้วก็สำหรับตัว Facelift นี้นะครับ ออปชันเขาเนี่ยให้มาจัดเต็มจริง ๆ นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยต่าง ๆ นะครับ เป็น Safety นะครับ Active Brake Assist นะครับ แล้วก็เตือนกันชนด้านหน้านะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับผม เบรกฉุกเฉิน ไฟเบรกกระพริบฉุกเฉินด้วยนะฮะ โอเคนะครับ นั่งสบายมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนห้องโดยสารภายหลังกันครับนี่นะฮะ ห้องโดยสารตอนหลังนะครับ ผมถูกใจมากๆนะครับ นั่งสบายสุดๆนะครับ เบาะหนังนะครับ มาพร้อมเบาะหนังเป็นหนัง Artico นะครับผม ม่านนะครับ ด้านข้างนะครับ เป็นม่านแบบมือแบบนี้นะฮะ กันแดดได้ด้วย สวยงามนะครับ นั่งสบาย แล้วก็เบาะตอนหลังเนี่ยพับเก็บแบบ สี่สิบ หกสิบ ได้ด้วยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับ นี่นะครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ คันนี้เครื่องยนต์มาเป็นแบบ สอง ลิตรนะครับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะฮะ บวกกับกำลังมอเตอร์ไฮบริดอีก หนึ่งร้อยสามสิบสาม ตัว รวมกันเป็น สามร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ กับแรงบิดมหาศาลเลย เจ็ดร้อย นิวตันเมตรนะครับ สวยแรงนุ่มลงตัวนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วย คันนี้เนี่ยมอเตอร์ไฮบริดเป็นแบบ สิบสามจุดห้า กิโลวัตต์อาวนะครับ ชาร์จ หนึ่ง ครั้งวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ถึง หกถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรเลยนะครับครับ มาฟังกันในส่วนของราคาคันนี้กันนะครับ ราคาตอนแรกเนี่ยเราตั้งไว้ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท แพงไปไหมสำหรับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราจัดราคาโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับเดือนนี้เลยนะครับผมเอาไปเลยหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สองหมื่น ปลายๆนะครับ เดี๋ยวผมดูแลให้นะฮะตลอดสัญญาเลย ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ นะครับ ผมโอ๊ตรับสายเองนะครับ และสำหรับช่องทางการติดต่อของเราทุกแพลตฟอร์มนะครับ ผม search คำว่า TOPGEAR AUTO BKK ได้เลย เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะครับผม ผมโอ๊ตจาก TOPGEAR AUTO วันนี้ขอลาไปก่อน ติดตามรถใหม่ๆจากทางเราได้นะครับ สวัสดีครับ